สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมสวนบอนสี EnJoy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมฟอร์มกอนะคะที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะโอ้ยบอนสีสวยงามมากๆ บอนสีนะคะ เราซื้อไว้นะคะ ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะคะ ชื่อว่าบอนสีกบปั่นนะคะ กบปั่น ดูใบนะคะ ดูใบ ใบเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวๆนะคะ สีเขียวหวานมากนะคะ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีเม็ดกระจายเป็นสีออกแดงๆชมพูนะคะ นี่เพื่อนๆดูสวยๆนะคะ หวานแหววนะคะ นี่เพื่อนๆดูนะคะ ผ่าไว้นะคะ ผ่าแล้วเอาใส่กระถางไว้ นี่นะคะ ผ่าแล้วใส่กระถางไว้เพื่อนๆดู อุ้ยออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เราผ่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ในกระถางนี้นะคะ นี่ดูดูข้างในเพื่อนๆดูข้างใน อุ้ยเยอะมากนะคะ อันนี้เราผ่าเสร็จแล้วเราก็โรยใส่กระถางนะคะ โรยใส่กระถางเลย เราผ่าแล้วเราก็โยนโยนใส่กระถางเลยนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะเอาใส่ใน อ่า เอาในที่เป็นโหลอย่างเงี้ย ขี้เกียจเอาใส่แบบนั้นนะคะ บางทีมันหัวมันเล็ก มันไม่ค่อยสวย พอเอาใส่กระถางรู้สึกว่ามันจะโตไว เหมือนจะโตไวกว่าด้วยนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ นี่นะคะ เราผ่าไว้แล้วเราก็เอามาโรยใส่กระถางเดิมเลย นี่เพื่อนๆ โอ้ยดูข้างในนะคะ นี่ข้างในไม่ใช่มีแต่ข้างนอกนะ ข้างในเพียบเลยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมด นี่ต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมดเลย ต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมด นี่โอ้ยความงามของต้นกบปั่นนะคะ เพื่อนๆดู นี่แบบแน่นๆมากนะคะ หัวนะคะ หัวบอน หัวบอนสีกบปั่นนะคะ แบบหัวแน่นๆมาก นี่นะคะ หัวแน่นๆ นี่ก็จะมีข้างในที่กำลังงอกออกนะคะ นี่ข้างล่าง นี่ก็มีข้างใน นี่ นี่ข้างในอีกนะคะ โอ้โห เพียบเลยนะคะ เพียบเลย ดูใบ ดูใบ โอ้โห ใบนี้สวยมากๆ นี่ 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 ดูตรงนี้นะคะ สวยไหมเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะแยกกัน แยกใส่กระถางกันนะคะเนี่ย นี่ โอ้ย สวยงามมากๆ นี่นะคะ พาเพื่อนๆมาชม ฟู๊บ อ้าว ดูรอบๆนะคะ นี่ หัวเดียวนะคะเนี่ย หัวเดียว หัวเดียวเราผ่าหัวเดียวแต่หัวมันใหญ่นะคะ หัวมันใหญ่แล้วก็เลย เอามาโรยใส่กระถางเดียวกันเลย พอออกมาพร้อมกันมันก็จะเยอะ ต้นเล็กบ้าง ต้นใหญ่บ้างนะคะ นี่สวยงามมากๆค่ะ นี่เพื่อนๆ โอ้โห เห็นความสวยของต้นไม้แล้วมีความสุขมากๆนะคะ นี่ นี่ ต้นนี้ออกเขียวนะคะ สีเขียวแบบ อื้อหือ เขียวมรกตเลยนะคะเนี่ย เขียวมรกตเลย สวยจริงๆ ดูฟอร์มนะคะ อุ้ย สวยมากๆค่ะ ต้นนี้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าสิบหรือยี่สิบต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำจำนวนกันดีกว่าเพื่อนๆ ไป